สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฝึกการวาดการ์ตูน โดยใช้เครื่องมือพื้นฐานนะครับ จะวาดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเราใช้เครื่องมือ ง่ายๆใน PowerPoint เนี่ยวาดเป็นการ์ตูนได้ยังไงนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ ใช้วงกลมก่อนนะครับ วาดรูปใบหน้าขึ้นมานะฮะ เสร็จแล้วก็ ลงสีเลย รูปแบบ เติมสีรูปร่าง หลอดดูดสี นะครับเติมสีใบหน้า ส่วนเส้นขอบเราก็บอกว่าไม่มีเส้นขอบ จากนั้นทำอะไรต่อนะครับ จากนั้นเราอาจจะ วาดเส้นผมนะฮะก็ใช้ เครื่องมือเส้นโค้ง นะครับ เครื่องมือเส้นโค้ง จะเริ่มจากจุดไหนก็ได้ครับ คลิกตรงนี้ก็ได้นะฮะ เริ่มไปเลยนะฮะ คลิก Ctrl แช่ไว้คลิกนะครับ Ctrl แช่ไว้คลิกนะครับตรงไหนที่ต้องการให้เกิดมุมแหลม Ctrl แช่ไว้แล้วคลิกก่อน นะครับ ตรงไหนต้องการให้โค้งก็ไม่ต้อง Ctrl นะครับ ตรงไหนต้องการให้เกิดมุมแหลมเราก็ Ctrl แช่ไว้ นะครับ แล้วก็คลิก อย่างเงี้ย นะฮะ ไปเรื่อยๆ นะครับ Ctrl แช่ไว้แล้วก็คลิก แล้วก็ ส่วนทรงผมนะฮะ จะโค้งเป็นวงกลมเลยหรือจะขึ้นเป็นรูปทรงอย่างอื่นก็ได้หมดนะฮะ ส่วนตอนนี้ โค้งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กลับมา ที่จุดเดิมนะครับ นี่คือตัวอย่างการวาดทรงผมนะฮะ อาจจะลงสีเลยก็ได้ว่าผมสีอะไร นะครับเติมสีรูปร่างหลอดดูดสี เส้นกรอบรูปร่างไม่มี นะครับ นอกจากจะใช้วงกลมเส้นโค้งในการวาดรูปแล้วเนี่ยเรายังมีเครื่องมือในการปรับเส้นช่วยก็คือการคลิกขวาที่รูปแล้วแก้ไขจุด นะครับ แล้วก็ซูมภาพเข้าไปใกล้ๆนะครับแล้ว ปรับ ตำแหน่ง นะครับภาพที่เราวาดที่เรายังไม่พอใจ นะครับ ขยับเข้าขยับออก หรือปรับโค้ง จนกว่าเราจะพอใจ นะครับ ตอนนั้นจะเป็นงานละเอียดขึ้น ถ้าเราพอใจแล้วก็ค่อยคลิกอย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนของใบหน้าเช่นเดียวกันนะครับ สามารถที่จะปรับโดยการคลิกขวาแก้ไขจุดอย่างนี้นะครับ ขยับ นะครับขยับ แล้วก็สามารถที่จะปรับ ความโค้ง นะครับไม่ถึงกับกลมมากก็ได้นะครับ อย่างนี้ครับ มีตัวปรับ อย่างนี้ครับ จากนั้นก็วาดใบหูใช่ไหมครับ คลิก ใช้เครื่องมือเส้นโค้งวาด นะครับ อันนี้อาจจะวาด รีบๆให้ดูนะครับ แล้วก็ปรับเพิ่ม โดยการแก้ไขจุดได้เช่นกันนะครับ พอใจแล้วเราก็ คลิกข้างนอกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลงสี นะครับ สี เนี่ยนะครับ ส่วนหูอีกฝั่งนี้ก็ control แช่ไว้แล้วก็ลากออกมาเลยนะครับลากมาฝั่งเนี้ย นะครับลากมาฝั่งเนี้ย เสร็จแล้วไปที่เมนูรูปแบบหมุนแล้วก็พลิก นะครับมันก็จะมีพลิกแนวตั้งพลิกแนวนอนแล้วพลิกแนวนอน นะครับ นี่ครับ ก็จะได้ใบหู ในส่วนของคิ้วนะครับก็ใช้เส้นโค้งเช่นเดียวกันวาด นะฮะ โค้งประมาณไหนก็ดับเบิลคลิก รูปแบบเส้นกรอบความหนา นะครับอาจจะให้เส้นคิ้วมีความหนา นะครับแล้วก็เติมสีเส้นกรอบ นะครับ control แช่ไว้ นะครับ ดวงตานะครับอาจจะใช้เป็นวงกลมก็ได้นะครับ ดวงตา แล้วก็เติมสี เติมสี เส้นกรอบไม่มีเส้นกรอบ จมูกนะครับ ใช้เส้นโค้งเช่นเดียวกันวาดง่ายๆครับ รูปแบบ เส้นกรอบ ความหนา แล้วก็ลงสี สุดท้ายก็คือปากนะครับ ก็ใช้เส้นโค้งนี่แหละครับวาดง่ายสุดนะครับ คลิก ไปเรื่อยๆนะฮะ คอนโทรลแช่ไว้นะครับแล้วก็ คลิกนะครับ เพื่อให้ ตรงมุมปากนั้นแหลมนะครับ ให้กด Ctrl แช่ไว้นะครับ แล้วจุดสุดท้ายก็ คลิก นะครับเราสามารถปรับเพิ่มได้อีกโดยการคลิกขวาแก้ไขจุดนี้ครับ แล้วเราก็ขยับเส้นตรงไหนที่เรายังไม่พอใจ โอเคนะฮะ แล้วก็ เติมสีเส้นกรอบไม่มี โอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้วาดให้ดูอย่าง รีบๆคร่าวๆให้เห็นวิธีการใช้เครื่องมือ นะครับว่า เราจะใช้เครื่องมืออะไรในการวาดการ์ตูนนะครับซึ่ง ถ้าเราใช้เครื่องมือเส้นโค้งให้คล่องเนี่ยแล้วก็การแก้ไขจุดนะครับมันจะทำให้เราสามารถนะครับวาดรูปได้ ดังใจนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำฝึกให้เป็นงานละเอียดนะครับ อันนี้รีบทำให้ เห็น เพื่อให้เห็นการใช้เครื่องมือนะครับว่าใช้เครื่องมืออย่างไรในการวาดรูป อย่างง่ายนะครับ ไปลองฝึกกันดูนะครับ